สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับ UPS แต่ละประเภทกันนะครับ หากถามว่า UPS นะครับคืออะไร คนส่วนใหญ่คงจะทราบกันดีอยู่แล้วว่า คืออะไรทำหน้าที่อะไร และอาจจะมีบางคนนะครับที่ยังไม่ทราบนะครับว่า UPS คืออะไร เพราะฉะนั้นเราจะมาบอก ความรู้เกี่ยวกับความหมายหน้าที่การทำงานและชนิดต่างๆของ UPS กันนะครับ UPS หรือเครื่องสำรองไฟฟ้าคืออะไรทำงานอย่างไร และมีกี่ประเภทนะครับ UPS คืออะไรคำว่า UPS หรือที่เรียกกันว่าเครื่องสำรองไฟฟ้า ซึ่งมันก็คืออุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดหนึ่งที่สามารถทำการจ่ายพลังงานไฟฟ้าให้กับอุปกรณ์อื่น ๆ ที่อย่างต่อเนื่อง ในเวลาที่ไฟดับหรือเกิดปัญหากับแรงดันไฟฟ้าผิดปกติ UPS ก็จะปรับแรงดันไฟฟ้าให้คงที่อยู่เสมอ และอยู่ในระดับที่ปลอดภัยให้กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เป็นต้น
ที่และการทำงานของ
ครับ
UPS UPS เมื่อได้รับพลังงานไฟฟ้าเข้าไปในตัวแล้ว ไม่ว่าสภาพกระแสไฟฟ้าที่เข้ามาจะเสถียรหรือไม่เสถียร UPS ก็จะทำการปรับแรงดันไฟให้คงที่ เพื่อจ่ายให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่น ที่เราใช้งานตามปกติ หลักการก็คือใช้วิธีการแปลงไฟฟ้ากระแสสลับ AC ไปเป็นไฟฟ้ากระแสตรง DC แล้วเก็บสำรองไว้ในแบตเตอรี่ส่วนหนึ่ง เพื่อเป็นการสำรองไฟไว้ในกรณีเกิดปัญหากับไฟฟ้า เช่น ไฟตก ไฟดับ เป็นต้น ในกรณีนี้ UPS ก็เลยจะนำไฟฟ้าที่เก็บสำรองไว้ในแบตเตอรี่กลับมาใช้งาน โดยการแปลงไฟฟ้ากระแสตรง DC กลับไปเป็นไฟฟ้ากระแสสลับ AC อีกครั้ง เพื่อจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เราใช้งานตามปกติค่ะ ภายใน UPS จะประกอบไปด้วย 1. เครื่องประจุแบตเตอรี่ หรือเครื่องแปลงกระแสไฟฟ้า AC ไป DC ทำหน้าที่รับกระแสไฟฟ้าสลับ AC จากไฟบ้าน เพื่อแปลงไปเป็นไฟฟ้ากระแสตรง DC เพื่อเก็บไว้ในแบตเตอรี่ 2. เครื่องแปลงกระแสไฟฟ้า ทำหน้าที่แปลงกระแสไฟฟ้าภายใน เช่น แปลง AC เป็น DC หรือแปลง DC เป็น AC เพื่อจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เราใช้งาน 3. แบตเตอรี่ ทำหน้าที่เก็บพลังงานไฟสำรอง เพื่อใช้ในกรณีฉุกเฉิน เช่น ไฟตก ไฟดับ เป็นต้น 4. ระบบปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติ ทำหน้าที่ปรับแรงดันไฟฟ้าให้คงที่ เพื่อให้อยู่ในระดับที่ปลอดภัยต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าที่ต่อพ่วงค่ะ
วันนี้นะคะจะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียของ UPS นะคะ 1. Offline UPS ข้อดีนะคะ ราคาถูก ขนาดเล็ก มีน้ำหนักเบา ออกแบบง่าย ไม่ซับซ้อน สามารถป้องกันปัญหาไฟดับได้เพียงอย่างเดียว อายุการใช้งานของแบตเตอรี่และ UPS นั้นสั้น ข้อเสียนะคะ ไม่สามารถแก้ไขปัญหาทางไฟฟ้าได้ เช่น ไฟตก ไฟเกิน และเมื่อมีความผิดปกติทางไฟฟ้าผ่านเข้าไปยัง UPS จะผ่านให้กับโหลดทำให้โหลดเสียหายได้ 2 นะคะ Line Interface UPS ข้อดีนะคะ มีระบบปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติ เพื่อป้องกันปัญหาไฟเกินและไฟตก และราคาเหมาะสมสำหรับการใช้งานทั่วๆไป มีขนาดกระทัดรัด น้ำหนักเบา ข้อเสียนะคะ ไม่สามารถแก้ปัญหาความผิดพลาดทางความถี่ได้ และไม่เหมาะสำหรับอุปกรณ์ที่มีความไวต่อคุณภาพของกระแสไฟฟ้ามากๆ เช่น เครื่องมือแพทย์ เครื่องจักร ข้อ 3 นะคะ True Online UPS ข้อดีสามารถแก้ปัญหาทางไฟฟ้าได้ทุกกรณี และมีความเชื่อถือได้สูง อุปกรณ์ไฟฟ้าจะได้รับพลังงานไฟฟ้าอย่างต่อเนื่อง โดยไม่หยุดชะงัก สามารถผลิต UPS ได้ทุกขนาดและสามารถตรวจเช็คเครื่อง UPS โดยไม่ต้องปิดอุปกรณ์ต่อพ่วง ข้อเสียนะคะ ออกแบบยุ่งยากและซับซ้อนมาก มีขนาดใหญ่และน้ำหนักเบา มีราคาที่สูงกว่าค่ะ
ประโยชน์ของ UPS UPS นะคะสามารถช่วยป้องกันอันตรายที่เกิดขึ้นกับอุปกรณ์ไฟฟ้าได้นะคะ เช่น คอมพิวเตอร์หรือว่าเครื่องเซิร์ฟเวอร์ต่างๆนะคะ ที่เกิดระบบไฟฟ้าไม่เสถียรค่ะ เช่น ไฟตก ไฟดับ หรือว่าไฟฟ้าขัดข้องค่ะทำให้จ่ายไฟไม่เต็มกระแสค่ะ โดย UPS นะคะก็จะทำการปรับกระแสไฟฟ้าเนี่ยให้อยู่ในระดับที่ดีค่ะ เพื่อให้อุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ สามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องค่ะ ส่วนชนิดของ UPS นะคะ ในปัจจุบันนะคะ UPS ก็จะแบ่งออกเป็น 3 ชนิดนะคะ ชนิดที่ 1 นะคะ Offline UPS ค่ะ หรือว่า Standby UPS นะคะ จากปกติแล้วค่ะ อุปกรณ์ไฟฟ้าจะได้รับพลังงานจากระบบไฟฟ้าในบ้านโดยตรงค่ะ และในขณะเดียวกันนะคะ ตัวประจุไฟฟ้าเนี่ย charger นะคะ ก็จะทำหน้าที่การแปลงไฟฟ้า 220 โวลต์ AC ค่ะ เข้าไปเก็บไว้ในแบตเตอรี่ด้วย แต่ถ้าหากไฟฟ้าดับนะคะ แบตเตอรี่นะคะ ก็จะจ่ายพลังงานไปให้กับอินเวอร์เตอร์ค่ะ เพื่อแปลงกระแสไฟฟ้า DC นะคะ ให้เป็นกระแสสลับ AC ค่ะ เพื่อให้ใช้กับเครื่องไฟฟ้าได้ แต่ว่า UPS นะคะ ชนิดนี้จะออกมาเพื่อให้ใช้กรณีไฟฟ้าดับอย่างเดียวค่ะ ไม่สามารถป้องกันกระแสไฟฟ้าที่ผันผวนได้ค่ะ จึงมีลักษณะค่อนข้างถูกกว่า UPS ชนิดอื่น ๆ ค่ะ ส่วนคุณสมบัติ Offline UPS นะคะ ก็จะเป็น 1 ราคาถูกนะคะ 2 ค่ะ ป้องกันไฟฟ้าดับได้อย่างเดียวค่ะ 3 อายุการใช้งานนะคะ แบตเตอรี่และ UPS สั้นนะคะ
2. Online Protection UPS หรือ Line Interactive UPS with Stabilizer ซึ่งตัวนี้จะมีระบบการออกแบบมาที่คล้ายกับ Offline UPS แต่ตัวนี้จะมีการเพิ่มฟังก์ชันเข้ามาก็คือ เพิ่มระบบช่วยแรงดันไฟฟ้าโดยอัตโนมัติค่ะ Stabilizer โดย UPS ชนิดนี้ถูกพัฒนาขึ้นมาให้ช่วยในเรื่องกระแสไฟฟ้าที่คงที่ ไม่เกิดการกระชากไฟระหว่างไฟตก โดยหากกระแสไฟฟ้าไม่ได้มีการผันผวนมากนัก UPS ชนิดนี้จะไม่มีการนำเอาพลังงานจากแบตเตอรี่มาใช้ เป็นการรักษาแบตเตอรี่ไปในตัว จึงเป็นที่นิยมในการใช้มากในปัจจุบันค่ะ คุณสมบัติ Online Protection UPS เหมาะสำหรับการใช้งานที่มีความผันผวนของแรงดันไฟฟ้ามากๆ มีระบบปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติ Stabilizer ป้องกันปัญหาไฟฟ้าเกิน หรือไฟตก สัญญาณรบกวนทางไฟฟ้าบางอย่างไม่สามารถผ่านตัว UPS เข้าไปยังอุปกรณ์ไฟฟ้าได้ มีอายุการใช้งานที่ยาวนานค่ะ 3. True Online UPS เป็น UPS ที่มีศักยภาพสูงสุด เครื่องประจุกระแสไฟฟ้า Charger และตัวแปลงกระแสไฟฟ้า Inverter จะทำงานตลอดเวลา สามารถป้องกันปัญหาทางไฟฟ้าได้ทุกกรณี ไม่ว่าจะเป็นไฟตก ไฟดับ ไฟเกิน หรือไฟกระชาก ก็ยังสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าที่เสถียรให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้า โดยไม่เกิดความเสียหายแก่อุปกรณ์ค่ะ คุณสมบัติ True Online UPS มีศักยภาพการทำงานสูงสุด ป้องกันการเกิดปัญหาไฟฟ้าทุกกรณี ไฟฟ้าได้ UPS ชนิดนี้ จะเป็นไฟฟ้าที่มีความเสถียรสูงสุด ปราศจากสัญญาณรบกวนใด ๆ เหมาะสำหรับการใช้งานของแพทย์และเครื่องมือที่ใช้ไฟฟ้า ต้องการพลังงานไฟฟ้าที่เสถียรค่ะ